บอย-เจี๊ยบร่ำไห้ฝ่ามรสุมครั้งใหญ่ในชีวิตใช้หนี้เกือบ ห้าสิบ ล้าน ค่าไฟยังไม่มีเงินจ่าย มรสุมใหญ่จนต้องเลื่อนวิวาห์ครับ เผยมุมที่ไม่มีใครรู้ทั้งที่เตรียมจะแต่งงานกันเมื่อปี ห้าหก คู่รักอย่างบอย-เจี๊ยบครับ คนเห็นแต่มุมหวาน ต้องเจออะไรมาบ้าง บอย พีซเมกเกอร์กับดาราสาวหวานใจเจี๊ยบพิจิตตราครับ มาเปิดใจถึงเรื่องราวความรัก สิบสี่ ปี โดยบอย พีซเมกเกอร์บอกว่าต้องขอบคุณเบนซ์พรชิตาและกฤษศรีภูมิเศรษฐ์มีส่วนจัดให้ หลังรู้ว่าบอยแอบชอบเจี๊ยบ นักร้องหนุ่มต้องฝ่าด่านรักนี้แม่ไม่ปลื้ม แสดงความจริงใจครับ จนได้มีโอกาสคุยกันคบกัน และจะเข้าพิธีวิวาห์กันในอีกไม่กี่วันนี้แล้ว กว่าจะถึงวันนี้ครับไม่ใช่เรื่องง่าย โดยบอยบอกว่าคนในวงการจีบเขาเยอะ ขณะที่เจี๊ยบก็บอกว่าคุณแม่ดุมาก ไม่ให้คบคนในวงการ ความดุของแม่ขนาดไล่เพื่อนออกจากบ้านมาแล้วก็มี มาบ้านแล้วเสียงดัง บอยก็พยายามจีบโทรไปหา ไม่ออกมาเจอจน สิบเอ็ด เดือนยอมให้มาเจอ กว่าจะผ่านด่านแม่ยอมให้คบได้ บอยรับตัวเองขี้หึง เวลาเจี๊ยบเล่นละครจะถามมีจับมือไหมอะไรไหม แต่ก็ไม่ได้ห้าม ส่วนเจี๊ยบเจอแฟนคลับบอยตามถึงบ้านไม่ให้มายุ่งกับบอย จนต้องเคลียร์กันไป หลังเปิดตัวว่าคบกัน ก็ยังมีหนุ่มไฮโซคนรวยมาจีบเจี๊ยบอยู่ บอยบอกว่ามีแอบมาจ้างงานเจี๊ยบ แล้วไม่ยอมให้กลับ ให้อยู่กันสองคน บอยก็ไปรอรับอยู่นาน บางงานเจี๊ยบต้องวิ่งหนีออกมากับผู้จัดการเลยก็มี ส่วนความอารมณ์ร้อนของบอยเกือบมีเรื่องกับคนมาจีบเจี๊ยบ ฝ่ายคนมาจีบถึงกับขึ้นมึงขึ้นกู บอยก็รู้ว่าใครเป็นผู้ใหญ่อารมณ์ร้อนสุดมาก ไม่มีตรงกลาง เคยชกต่อยกลางสี่แยกกันมาแล้ว ก่อนเข้าวงการ จนอารมณ์ร้อนมาถึงการทำงาน ผู้ใหญ่ต้องเอาไปพูดกับศิลปินอื่นๆว่าอย่าทำแบบบอย ผู้ใหญ่เรียกคุยจนเจี๊ยบต้องช่วยเบรกความอารมณ์ร้อน เป็นคู่รักที่บอกว่าไม่เคยเบื่อหรือมีเรื่องให้ต้องเลิกกัน แต่ชีวิตก็มีมรสุมครั้งใหญ่ เหตุการณ์ไฟไหม้ร้านอาหารโดยวันนั้นเจี๊ยบร้องไห้หนักมาก ถึงกับเป็นลมทรุดร่วงเมื่อปี ห้าหก ซึ่งเป็นปีที่เตรียมจะแต่งงานกัน แต่ไฟไหม้ร้านที่สร้างมาไม่หมด และแถมต้องโดนฟ้องเรียกค่าเสียหายก้อนใหญ่เกือบ ห้าสิบ ล้าน เจี๊ยบเผยว่าร้องไห้ทุกวัน บอยรับว่าตัวเองก็แอบร้องไห้แต่ไม่ให้เจี๊ยบเห็นเสียใจมาก ฝันเรากำลังจะไปได้ดี เป็นเรื่องใหญ่ในชีวิต เก้า ปีในวงการไม่ได้แค่ศูนย์ ขั้นเตรียมขายเรือนหอไม่มีเงินผ่อนต้องเจรจาเจ้าหนี้แต่ละคน ยังดีเหลือบ้านอยู่ แก้วแหวนเงินทองนาฬิการถ บอยบอกไม่เหลือเลยขายหมดใช้หนี้กว่า สี่สิบแปด ล้านบาท บอยและเจี๊ยบถึงขั้นกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่กลางรายการ บอยเล่านาทีสะเทือนใจเจี๊ยบก็ถอดของมีค่าให้ บอกเอาไปขาย โดยบอยถึงกับปล่อยโฮเมื่อเผยถึงเรื่องนี้ ขณะที่เจี๊ยบครับน้ำตาไหลบอกว่าขอบคุณเหตุการณ์วันนั้นทำให้รู้สึกว่าเราสองคนเก่งผ่านจุดนั้นมาได้ ทำกันเองสองคนในการชำระหนี้ และความรักที่เรามีให้กันมากกว่าเดิม บางเดือนมีค่าไฟมา เงินไม่พอจ่ายมองย้อนไปเราก็ผ่านมาได้ ตอนนี้ไม่กลัวอะไรแล้ว สามปีชำระกันไปเรื่อยๆ หรืออีกไม่เกินสองปี การออกมาเล่าเรื่องนี้เหมือนมีมีดแทงเจ็บเท่าเดิมต้องพูดเรื่องนี้ คนมองเล่าเรื่องนี้ต้องร้องไห้ตลอดมาเป็นเราจะรู้ แต่ครั้งนี้พูดด้วยความภูมิใจเราผ่านมาได้บอยยังบอกอีกครับว่าจากนั้นมาไม่ยึดติดของนอกกายเราใส่เสื้อตัวละร้อยกินข้าวข้างทางไม่ไปเที่ยวต่างประเทศเลยเราทำได้จุดนั้นมันพิสูจน์ใจเราไม่ได้ร่วมสุขกันเท่านั้นทุกเราก็ร่วมกันเรื่องราวความรัก สิบสี่ ปีของทั้งคู่พิสูจน์ให้เห็นรักแท้โดยเจี๊ยบพิจิตตาบอกว่าเราทำตัวให้มีคุณค่าเขาจะไม่ทิ้งคุณค่าในตัวเรา ส่วนบอยนั้นบอกว่าเขามีสิ่งที่เราหาไม่ได้จากที่ไหนเราจะไปหาอะไรจากที่อื่นทำไมขอบคุณที่เขาไว้ใจให้เกียรติผมไม่เคยปล่อยมือจากผมเลยเจี๊ยบก็ขอขอบคุณบอยที่เป็นเสาหลักให้ยึดในวันที่จะล้มหลังแต่งงานจะหาความสุขบ้างเครียดเรื่องหาเงินกันมาทั้งคู่อยากพักไม่รีบมีลูก สิบสี่ ปีทำให้เห็นคุณค่าหัวใจคนเยอะมากเขาสอนผมให้ใส่ใจคนอื่นและนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของคู่รักคู่หวานอย่างบอย พีซเมกเกอร์กับเจี๊ยบพิจิตตาครับที่กำลังจะเข้าพิธีวิวาห์กันอีกในไม่กี่วันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางดีๆนะครับที่คุณจะสามารถติดตามข่าวสารสาระบันเทิงกับเราครับและอัปเดตข่าวไปพร้อมๆกันอย่าลืมกดติดตาม super star dara ครับแล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแสดงออกทางความคิดเห็นกันนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ